วันนี้เจอกับมวยตำรวจแล้วครับ นกขมิ้นมวยไทยเจอกับมวยตำรวจแล้วครับสมานน้อย ม.วฤทธ์นะครับ แล้วครับผู้บริการคาถาเองแล้วครับนี่คือผู้ช่วยที่ดีนะครับผู้ดูแลของค่ายมวยสิงห์สมัยแล้วครับ หลายต่อหลายคนแล้วครับที่อยู่ที่มุมครับโอ้ยกระทิงสิงห์สมัยแล้วครับ แล้วก็มีอินเดียน้ำใสเพชรวิวาและหลายต่อหลายคนแล้วครับนี่ครับมาเป็นน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมค่ายนะครับรุ่นน้องแล้วครับ บริการคาถาให้กับ นักสู้ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับทีมงานของนกขมิ้นมวยไทย ตะโลฮาลอครับ คู่นี้ใช้กรรมการตัดสินชี้ขาดบนเวทีอาจารย์สายัน วงสุวรรณแล้วครับตัดสินชี้ขาดบนเวทีไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนแล้วครับ มีสิทธิ์สับกับชูมือเท่านั้นแหละครับ หลังจากคู่นี้ครับเป็นหน้าที่ของคู่มวยคู่ที่ 20 ของรายการถือว่าเป็นคู่รองคู่เอกของค่ำคืนนี้ก็ว่าได้แหละครับอาซิสเอราวัณกับทางด้านของสิงห์สำอางพีเคพียิมแล้วก็ หลังจากนั้นครับคู่มวยคู่ไฮไลท์เลยครับคู่เอกนำรายการเลยครับกิมกลีปอสุวรรณใส่กับทางด้านของเพชรหอมกวางจอเจริญสิงห์ครับมนุษย์หินแห่งสกอร์เทพารักษ์สงขลาแล้วครับตามต่อครับกับคู่มวยคู่ตามเลยครับ นี่แหละครับ ไปเลยครับ พรสวรรค์น้ำเงินแล้วครับ สมานน้อย ม.วฤทธ์ครับทีมงานของสถานทองสิงห์สมัยแล้วครับ สถานทองสิงห์สมัย ไปเรื่อยๆทางด้านของ พี่เลี้ยงทางด้านมุมน้ำเงินครับรักษาไว้ได้ครับ เรามีการไลฟ์สดไปทั่วประเทศแล้วครับภาพออกมาจะก็สวยนะครับ แล้วครับขอบคุณครับ กระแทกมาซ้ายครับพรสวรรค์เตะขาจอยางครับสมานน้อยไม่สนใจ เอาละครับกระแทกศอก สมานน้อยก็แล้วก็ สมานน้อย ไม่สนแล้วพรสวรรค์เตะไปเรื่อยครับ เอาวิ่งชนมาคุก พรสวรรค์น้อยครับศอกหนึ่งศอกเตะขาจอยางมา โอ้โหกระแทกมาซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหน้าของสมานน้อยครับ ใช้ศอกของอาวุธของมาใช้แล้วครับพรสวรรค์เตะขามา โอ้โห เห็นหน้าอาวุธครับของสมานน้อยพรสวรรค์เตะสองชั้นมาสับศอกอีกทีหนึ่งศอกมาศอกขึ้นไป มาแล้วครับ อีกรอระอุครับสนามมวยไทยรัฐซิตี้ครับ พรสวรรค์ตัวโดนหมัดแม่มีแข้งซ้ายครับ ทางด้านของเจ้าพรสวรรค์มีหมัดคอยนะครับ จากกระแทกซ้ายโอ้ยแทงสวย